ก็สวัสดีครับนักเรียนครับในวันนี้นะครับเราจะอยู่ในรายวิชาการศึกษาค้นคว้าและก็สร้างองค์ความรู้ IS หนึ่ง นะครับ Research นะครับ and Knowledge Formation IS หนึ่ง นะครับ ในส่วนของคำอธิบายรายวิชานะครับ แรกเลยนะครับก็ศึกษานะครับวิเคราะห์ฝึกทักษะนะครับตั้งประเด็นปัญหาแล้วก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันและก็สังคมโลกนะครับ ในการศึกษาวิเคราะห์นะครับในส่วนของการวิเคราะห์เองเนี่ยก็คือการแยกแยะนะครับแยกแยะรายละเอียดที่ เราสนใจหรือว่าเราจะแก้ปัญหาในเรื่องนั้นๆเนี่ยนะครับออกเป็นส่วนย่อยนะครับเพื่อที่เราจะได้วิเคราะห์ในแต่ละส่วนเนี่ยนะครับให้เข้าใจอย่างถ่องแท้นั่นเองนะครับ และในส่วนของการตั้งประเด็นปัญหานะครับในการตั้งประเด็นปัญหาเนี่ยมันจะเกิดจากความสนใจของนักเรียนเองแล้วก็ในส่วนของความสงสัยนะครับเพื่อที่นักเรียนจะได้นะครับไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้นะครับ ในแหล่งต่างๆหรือวิธีการต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อให้นักเรียนให้ได้คำตอบมานั่นเองนะครับ ในส่วนของสถานการณ์ปัจจุบันและสังคมโลกนะครับก็จะเกี่ยวกับในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมแล้วก็ เขตบ้านการเมืองของพวกเรานะครับต่างๆนะครับในปัจจุบันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการตั้งสมมติฐานนะครับและให้เหตุผลที่สนับสนุนหรือโต้แย้งประเด็นความรู้โดยใช้ความรู้จากศาสตร์สาขาต่างๆนะครับในส่วนของศาสตร์เนี่ยนะครับมันก็สามารถให้ความหมายได้หลายแบบนะครับก็คืออันที่หนึ่งก็คือศาสตร์หรือว่าวิทยาศาสตร์นะครับก็ อาจจะมองเป็นลักษณะของข้อเท็จจริงนะครับหรือว่ากฎนะครับกฎที่มีวางไว้อยู่แล้วนะครับ อันอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็ประเด็นที่สองเนี่ยนักเรียนอาจจะมองว่าเป็น สาขาวิชาก็ได้ฟิสิกส์ชีวเคมีต่างๆนะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายเนี่ยเราอาจจะมองว่าเป็นในลักษณะของ กระบวนการหรือว่ากิจกรรมต่างๆนะครับที่ทำให้นักเรียนได้รับความรู้นะครับแล้วก็ต้องสามารถทดสอบได้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็จะมีทฤษฎีรองรับออกแบบวางแผนนะครับรวบรวมข้อมูลค้นคว้าแสวงหาความรู้นะครับซึ่งเกี่ยวกับสมมติฐานที่ตั้งไว้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะครับทั้งปฐมภูมินะครับทุติยภูมิแล้วก็สารสนเทศอย่างมีประสิทธิภาพนะครับในส่วนของ แหล่งเรียนรู้ปฐมภูมินะครับครูก็จะยกตัวอย่างเช่น ใน A นะครับต้องการที่ จะรู้ว่านะครับต้องการทราบข้อมูลนะครับว่าในห้องเรียนของใน A เนี่ยนะครับมีนักเรียนอยู่สี่สิบห้าคนอยากจะรู้ว่าวันนี้นะครับ นักเรียนทั้งสี่สิบห้าคนเนี่ยเป็นเพื่อนของนาย A เนี่ยนะครับ เดินทางนะครับจากบ้านมาโรงเรียนโดยใช้รถประจำทางเนี่ยมีทั้งหมดกี่คนนะครับนาย A จะใช้วิธีการอย่างไรครับนาย A ก็ต้องใช้วิธีการเข้าไปสอบถามนะครับ เพื่อนๆสมาชิกในห้องเรียนแต่ละคนทีละคนนะครับจนถึงสี่สิบห้าคน นาย A ถึงจะได้คำตอบนะครับอันนี้เขาบอกว่ามันจะเป็น แหล่งข้อมูลแปลว่านาย A เนี่ยไปหาแหล่งข้อมูลโดยตรงนั่นเองนะครับ ส่วนข้อมูลทุติยภูมินะครับ แหล่งเรียนรู้ทุติยภูมิก็คือยกตัวอย่างเช่นนาย A และก็นางสาว B เนี่ยนะครับต้องการที่จะทำรายงานส่งคุณครูนะครับ ในเรื่องของการดำรงชีวิตของสัตว์เนี่ย ทั้งสองคนก็อาจจะชวนกันนะครับไปดูสารคดีสารคดีนะครับ ในแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะครับเพื่อที่จะได้ข้อมูลนะครับมาทำรายงานส่งครูนะครับทั้งสองคนนี้นะครับก็คือไปหาแหล่งข้อมูลที่มีคนทำไว้อยู่แล้วนะครับอย่างเป็นระบบ นะครับทั้งสองคนก็ไม่จำเป็นต้องไปหาแหล่งข้อมูลโดยตรงหรือว่าไปใช้วิธีการสอบถามโดยตรง นะครับ ต่อมานะครับและพิจารณาความน่าเชื่อถือของแหล่งเรียนรู้อย่างมีวิจารณญาณนะครับเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนสมบูรณ์ ในส่วนของวิจารณญาณเนี่ยเราจะต้องใช้ในเรื่องของความรู้ความคิดนะครับประกอบกันนะครับในการพิจารณาเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือว่าจะแก้ไขปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับอย่างมีเหตุผล แล้วก็ต้องพิสูจน์ได้ด้วย นะครับ ต่อไปการวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้วิธีการที่เหมาะสมสังเคราะห์สรุปองค์ความรู้ร่วมกันนะครับในส่วนของการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ย มันจะมีในเรื่องของข้อมูลที่เป็นเชิงปริมาณหรือว่าตัวเลขนะครับเราจะใช้วิธีการทางสถิติ นะครับอีกอันนึงก็จะเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ นะครับตอนนี้เราจะใช้วิธีการสรุปความหรือว่าสังเคราะห์ข้อความก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการสังเคราะห์เนี่ยนะครับการสังเคราะห์ก็คือการรวบรวมข้อมูลต่างๆนะครับมาพิจารณานะครับให้เกิดสิ่งใหม่ๆ นะครับให้สิ่งใหม่ๆนั่นเองนะครับแล้วก็สรุปองค์ความรู้ร่วมกันนะครับ มีกระบวนการในการวิพากษ์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นโดยใช้ความรู้จากสาขาต่างๆเสนอแนวคิดวิธีแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบนะครับในส่วนของการวิพากษ์เนี่ยนะครับข้อมูลในการวิพากษ์เนี่ยคือทุกคนนะครับก็จะเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดร่วมกันนะครับข้อมูลอาจจะเป็นเชิงบวกหรือว่าเชิงลบนะครับเพื่อที่จะได้ข้อคิดเห็นต่างๆนะครับ ในการแก้ปัญหาหรือว่าในการ ทำงานนั้นๆนะครับ นะครับ ด้วยกระบวนการคิดกระบวนการแก้ปัญหาแล้วก็กระบวนการปฏิบัตินะครับเพื่อให้เกิดทักษะในการค้นคว้าแสวงหาความรู้สังเคราะห์สรุปอภิปรายผลนะครับเปรียบเทียบเชื่อมโยงความรู้ความเป็นมาของศาสตร์นะครับเข้าใจหลักการและวิธีคิดในสิ่งที่ศึกษานะครับเห็นประโยชน์และคุณค่าของการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองนะครับ